แพ็กเกจมีกระเป๋า20 โลให้
นี่เอาไปเล็กไปจะได้โหลดอันเดียวไม่ต้องหิ้วขึ้นเครื่อง
ไม่ต้อง <laughs> เอาใบเล็กไปอันเดียวก็หิ้วขึ้นเครื่องอยู่นั่งโหลด
พักไปนั่งเงียบๆได้ไหม ไปถึงให้ผมไม่พูดเหรอ ไม่ได้อะดิ ก็ต้องไลฟ์อะต้องพูดอะ I need to talk อะ because I need to live น้องปาร์คว่าไงพี่โด ขอลุกสนามบินหล่อๆนั้นสอนอ
โอ้โห ว่าจะใส่ เกงขาสั้นกันได้ไหมเนี่ย
ฉันรักคุณมาก I love you too
ได้ยินนะเพื่อนๆอ่ะ
ใช่ ตีกันอยู่ แต่ต้องข้ามถนนนะครับอาจจะเงียบไปสักพักหนึ่ง อีก78วิต้องข้ามถนนอาจจะเงียบสักพักหนึ่งนะครับเราต้อง safety first
สวัสดีครับ So I'm on my way to gym and you ก็ล้อได้ ล้อ ได้
ไม่ถือหลอดไฟเพราะว่าเรามีไฟฉายไงเพราะว่ามันมืด
พิเศษ อยาก
สวัสดีครับ ทุกคนพรุ่งนี้มีใครไปหาดใหญ่บ้างรายงานตัวหน่อยสิ ใคร ไปได้10 แต้ม
ไป
จากในไลฟ์นี้
แต้มไปทำอะไรได้บ้างครับ
10 แต้มสามารถเก็บสะสมไว้ เฉยๆได้เลย เพราะยังคิดไม่ออกว่าใส่เก็บสะสมไว้ได้อะไร
ตอนนี้มีกี่แต้ม
ตอนนี้ไม่รู้ว่าลืมแต่ขอ5 คนกันนะ1 2 3
เหมือน จะไม่สบายเลย
ใคร
ไป สบาย มีซีรีส์คู่เมื่อไหร่ครับ ต้องรอติดตามเจอกันเวทีนะพรุ่งนี้ ได้เลยครับ ได้ เลยได้เลย อยากไปแต่ ไปไม่ได้เสียใจ ไม่เป็นไรเอาไว้งานอื่นค่อย มีโอกาสมาเจอกัน บอกว่าคิดถึงปลั๊กกับซันมากๆแล้วพรุ่งนี้มา
เอาปิดไมค์ไปหนึ่งนะทุกคน
ดูพระอาทิตย์ตกด้วยกันหรือเปล่า <laughs> ปักปิดไมค์ไปแล้วนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผม moderate ไลฟ์นี้ต่อเอง Hello Marry me ไปไหนครับปักไปกินข้าวครับทุกคนน้องกำลังเดินทางอยู่ ไปในงานสีชมพูมาก <coughs> มีเสื้อหรือยังเอ้ยมีเสื้อหรือยัง เฮ้ยปักก็ใส่เสื้อสีชมพูรอแล้วเสื้อวิ่งปะเนี่ย
มันสว่างไปอ่ะ
มันโอเค <laughs>
สักพัก เอ้ยมันมืดไป
มึงบังกระจก
ขอมืดได้ปะ
ไปไม่ว่างไม่เป็นไรครับ
ขอคือกี้
ถ้าไป ได้ยังไงก็อย่าลืมติดตามพวกเราในแท็กในทวิตนะครับ
มีกี้ไปวิ่งด้วย
ฉันเลี้ยงพวกแกนะ ฉันเลี้ยงพวกแกสองคนนะขอบคุณพวกแก
โอ้ my god
ไลฟ์
กี้จะเลี้ยงข้าวทุกคน
ไปกินที่ไหนเดี๋ยวไป
กินแถวแถว เอ่ม
เออค่อยว่า กันค่อยพิมพ์มา
มอง มองราม มองรามจิ๋ว มองแปลว่าอะไร
ไอซี
มังรามจิ๋ว一二三四五一一二三四五六七八九十
เดี๋ยวไปแต่พรุ่งนี้ไกลมาก ไม่เป็นไรครับไม่เป็น
ไม่ไกล
ไรตาม
นี่มากดไลค์เปปปี้มากดไลค์นะจ๊ะ
ครับ
ตอนนี้ไม่เห็นคอมเมนต์แล้วอ่ะมัน
หรอ
ค้างแล้วอ่ะ
ลงว่าอะไร แล้วแรงใจในอ๋อไม่ได้เกี่ยวกับกลุ่ม
สวัสดี เออ คืออะไรนะคอมเมนต์หลุดเหรอ
ใช่คอมเมนต์ปักค้างไว้ละ ฝากพี่ซันนี่อ่าน
เฮ้ย
ให้ฟัง
เข้าใหม่ออกเข้าใหม่
แต่
กลัวมันจะ
การรีผลไม่เข้าใช่ปะ
วุ่นวายอะดิ เดี๋ยวเอาเข้าไมค์ก่อน
โอเค เห็นไหม ไปแล้วฮ่า รอรอรอ How are you? I'm good. I'm excited to see you at tomorrow event. Thank you for coming. I'll look for you. I'm looking for yeah, you know what I mean. Invite. ใช้ยาสระผมเลยครับฟันขาวจัง ฟิลเตอร์ครับ เวทไหม
กลับมาแล้ว ชยาถูอะไรข่าวจัง
ไม่เห็นเลยเลยไม่ได้ส่งมา ไม่ได้ส่งเข้ามาในกลุ่ม กูได้กี่ คะแนนวะ
หน้าแดงๆนะป่วยหรือเปล่า
นี่คือดูแบบรวมหรือว่าดูเป็นรายบุคคล
น้องหายน้องหายคือพี่ซันนี่พิมพ์หรือใครพิมพ์
ของแต่ละคนใช่ปะของกรรมการแต่ละคนใช่ปะ จริงเหรอ
พี่เต๋าเต๋าหรือเปล่าโอ้
How was your day?
My
Nothing.
birthday Happy birthday
ใครถ่ายอะไรไว้ส่
นะครับทุกคน
งมาในกลุ่มให้หน่อย
ในทุกครั้งที่เราไลฟ์ก็จะมีคนเกิดตลอดเราแบบ ต้องมี
ซาลี
เหมือนร้าน กินดื่มนั่นแหละที่ต้องมี Happy Birthday ตอนเที่ยงคืน
นี่เอาคำตอบกูไป
Remove the filter no I won't
ที่กินน้ำวันละกี่เม็ดคะ กินประมาณ2 ลูกบาศก์เซนครับ
แต่ย้อนกลับไปได้ก็ตอบเหมือนเดิมเพราะไม่รู้เรื่อง
อ่าคิดแล้วมาแย่น้องผม
คือเข้าไปมันได้แต่แบบ
คนน่ารัก
น้อยนะ
มากฉันรักคุณมาก
ไม่เอาที่หนึ่ง
I love you too
นะกลัวตอบคำถามอย่างนั้นนะ
แต่อวดเมื่อกี้ที่ประกวดเต้นได้ที่หนึ่ง
ว่า
จริงไหมไหนเต้นให้ดู
รู้แต่แรกแล้วว่าหกคนจะได้เงินอยู่แล้ว
เต้นแล้วก็แท็กมาในทวิตนะครับ
รู้อยู่แล้ว ข้อหกได้แค่ห้า
ขอดู
แต่ชีวิตไปให้เพิ่มคนหนึ่ง
ลีลาแชมป์หน่อย
ใคร
ว่าเต้นเป็นยังไงบ้าง
คนสุดท้ายก็เลยได้
ใครไป
คนเจ้าของบริษัทที่เป็นตัว
แต่ชีก็ปริ้นมาทันเหรอ
เขินหน้ามาพี่ซันนี่
ป้ายมาทันทำป้ายมาทัน
อะไรนะ
แล้วคนสุดท้ายไม่มีป้ายปะ
มีคนเขียนว่าเขินหน้ามาพี่ซันนี่
คนเดียวมีป้าย 3,000
อ่า
ก็อาจจะมี
เฮ้ยอย่าสะบัดนะจ้าหนาว
ที่เขาใช้
จริงเดี๋ยวแท็กไปได้เลยรอดูป้าเขินเลยอ่ะหน้าแดงเขินใช่ไหม ช่วงนี้ขี้เขินไง
เออเขาแจ้งไว้ในรายละเอียดอยู่แล้วเพราะว่าหกคนจะได้รางวัล
เจอแต่คนน่ารักน่ารักในไลฟ์
ตอนแรกแจ้งแค่ 5
กาดตอน
เฮ้ยเป็นไงล่ะ
แต่วันนี้
โค้ดเฟนหน่อยดิ
แบบไปคุยในห้องเขาบอกว่า
อะไรนะ
ให้คนสุดท้ายนะแบบคือเข้า6 คน
แท็กมา
ใน IG ได้ปะอ่ะ
ได้เงินอยู่แล้ว
ได
แต่แค่ว่าคนสุดท้ายได้ 3,000ที่เหลือชมเชย3 รางวัล
้เดี๋ยวเข้าไปดู เช็คทุกวันว่าใครแท็กมา
ได้ 5,000แต่ว่าคนที่ได้แค่ 3 จะได้5,000 เท่ากันแต่ว่าได้โล่กับสายสะพาย
ขอกำลังใจในการเรียนหน่อยได้ไหมคะเพราะไม่ไหวสู้ๆครับ คิดซะว่านี่จะเป็นส่วนประกอบหนึ่งของความสำเร็จของเรา
ได้ครับอดทนไว้แล้วมันจะผ่านไปเหมือนกับ
แต่โล่ชีก็ทำดีด้วย
งั้นเราเขินหนึ่งปั๊บ
เป็นแก้วเป็นอะไรไปอ่ะ
แย่ละ
ใช่แต่ถ้ามองใกล้ๆภาพแตก
นี่ขนาดอยู่ที่มืดหมิ่งหนึ่งของฉันยังสามารถเด่นได้
โล่เหรอ
ใช่มันเป็นรูปสีรุ้งข้างหลังใช่ไหมภาพมันแตก
ขนาดนี้เลยหรือ เราเล่น เขาเรียกว่าโง่เฮงดีครับ
จริงครับ หมดแรงแล้วตอนนี้
อยากได้ห้องใหญ่อ่ะ
อย่าเพิ่งง่วงครับอยู่ด้วยกันก่อน
เรา
ที่นิว
อายอ่ะ
เยีย
ไม่ต้องอาย
พี่เคกับพี่
อ๋อ คือนี่แบบไม่รู้จัก
ปักพร้อมสำหรับ topic ของวันนี้หรือยัง
ฟังก์ชันเปิดปุ่มไมค์ใช้ไม่ได้
เลือกได้ยังว่าจะ
ซึ่ง topic ของวันนี้คือ
topic ของเราคือ
topic ของวันนี้คือ
ตอนนี้ที่
ในดวงใจอะไรทำนองนั้น หรือว่ามีทีม
อะไรนะ
<coughs> ทีมกีฬาที่เชียร์
ขออีกรอบหนึ่ง
กีฬา
ทีมกีฬาที่เชียร์
ชอบกีฬาที่เชียร์อะไรอย่างเงี้ย มีทีมในดวงใจ
Oh my business
ก็เหมือน feel แบบ
มี
อ่า
คือ สมัยก่อนก็เคยดูบอลอยู่
อืม
ซึ่งมันน่าจะ basic แหละให้ถ่าย
basic อ๋อ งั้น
ใช่แม่อะไรมาแล้ว ใช่ทีม basic เลย
แมนยู
ถูกต้องเก่งดีพี่เห็นไหมสีแดง
นี่ อะไรนะ
เห็นไหมสีแดงตอนนี้หน้าเพราะว่าไฟท้ายรถ
อ๋อ โอเค สามารถไปรวมตี้กับพี่อื่นได้
พี่ปังนั่งรถไปไหนคะ ตอนนี้ยังไม่มีจุดมุ่งหมายครับนั่งรถไปเรื่อยๆเลยอะ
อย่าแพ้เขานะเพราะฉัน กีฬาที่ใช่สำหรับฉัน นี่คือ topic แบบเต็ม
นั่งรถอลังเลยอะ
แกไปเอามาจากไหนเฮ้ย
<laughs> พี่ท็อปปิกป้า
สำหรับฉัน
ทุกคนครับนี่ซันนี่ fake news ตอนนี้ AR กำลัง เป็น ฟืนเป็นไฟ
ไม่รู้ว่า
กีฬา
ขอกำลังใจหน่อยครับ
ไง งั้นผมวนกลับมากีฬาที่ใช่สำหรับปาร์คคืออะไร
อะไรนะ
อ๋อกีฬาที่ชอบถ้ากีฬาที่ชอบนะครับก็ชอบเล่นวอลเลย์บอลเพราะว่าเล่นตั้งแต่มัธยมแล้วรู้สึกว่า เป็นกีฬาที่เล่นบ่อยที่สุด
อืม
เก็บชุด
อืม
ไว้นะแม่แบบ
เพราะว่าแบบตอนมัธยมแบบช่วงม.4
เผื่อไว้ใส่
เราก็จะได้แบบ ไปเล่นตอนเย็นทุกๆเย็นกับครูกับเพื่อนก็เลยแบบว่าได้เล่นทุกเย็นครับ
มีใครตอบโก้ไหม
อย่างนี้นี่
เสียงรถสิบล้อ
ของพี่ เป็น แบดมินตันเพราะว่าแบบ มีเพื่อนเล่นเยอะตอนอยู่มหาลัยก็เลยแบบไปเข้าชมรม
เห็นรูปที่
ได้มาเรื่อยๆจะแบบ
นี่ก็ชอบเล่นแบบเหมือนกัน สมจิตสมใจ
ถึงจะสุดในชมรมก็ สนุกดี
แต่กีฬาที่เราชอบที่สุดคือการกินครับ กินวิบากไง
มันใช่กีฬาอยู่เหรอ
ปัก look like he's in a movie really
I'm from Brazil นั่นที่สายเดียวกัน นี่น่า รักสวัสดีครับคุณ
ปาซันนี่น่ารักแจ็คเมื่อไหร่จะกลับจากภูเก็ตอันนี้อยากทราบมานานละ
ไอ้ภูเก็ตกับ
ใช่ไหม
ใกล้ๆกันปะ
ใช่ แจ็คไม่มาหรอกมันกลับไปชุบตัวที่ภูเก็ตละI don't have อ่ะ ขอลงก่อนได้ปะ
กับใจใช่อีก อืม
ขอลงก่อนได้ปะ ถึงแล้วที่ไหนไม่รู้
อันนี้เหมือนร็อกนำเที่ยวอ่ะ
เดี๋ยวให้ดูวิกดีกว่าแม่หันหลังไว้ ดูวิกอันนี้ลุกมากินข้าวนะจ๊ะ อุ้ย
<laughs> คือถอดแต่ชุด
ถอดแต่ชุดหัวไม่ถอดถอดยาก
นี่ถ้าไม่ติดว่าเป็นไลฟ์ของค่ายขอดู
มาเที่ยวภูเก็ตกันสิ ไม่เอาอ่ะ เพราะว่าแกไม่นำเที่ยวอยู่ดีแต่กลับมาช่วยทำละครรุ่นได้แล้ว ทุกคน วันนี้ปั๊บแบบวุ่นวายอ่ะอาจจะไปไวนะจ๊ะ
ได้เลย
ออกไวต่อ Didn't you pay the driver? My friend have paid already because I'm นั่ง in the lim I ก็เลย ลงมา first <laughs> สมองประมวลไม่ทัน กี่คนอ่ะแปด แปด นับแล้วนับแล้ว ตอนแรกไม่ได้นับ ไม่ได้นับริวเนอร์ English speech please. Okay. What we are to talk about, you can ask นะ มีไหมล่ะ ตี 4ก็ได้นะ คู่กับ drag ไม่อยากเห็นพวกเขามีโครงการร่วมกันมากขึ้น I hope so, I hope so. ไม่ใช่ทีมมันสาวทำไมหรอขนาดนี้พี่ซันนี่
เฮ้ย
ใช่ไหม
ตอบไม่ถูกเลย
พักมัมมัมให้อร่อยนะลูกขอบคุณครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราเคลียร์โต๊ะแป๊บหนึ่ง
ร้านอาหารแบบไหน
มันจะนั่งนอกใช่ปะ So I have a tea to live ละ เดี๋ยวขอไลฟ์ก่อนอจอ ให้มงด้วยนะคุณแม่
อันนี้ไปกินอะไร
ที่ร้านประจำครับ อยู่แถวๆพระราม 9เป็นปิ้งย่างเกาหลี
อ๋อ
เอาเลยคุณแม่ drag queen เดี๋ยวรอดูลุคจึ้งๆในไอจีเดี๋ยวลง story ก่อน
ขอดูเลยได้ปะ
ยังไม่ได้ลงเลย
ที่ไม่เห็นหรอกเรา แอบ
ไม่มี
กล้องดู
ไม่มีอะดิ ไม่มีอะติ
เอาแค่
อันนี้ของโก้เอามาด้วยเหรอ ตอนนี้กี้มันถอดชุดหมดแล้วไง ซันชื่ออะไรนะลูก ชื่อนี่
ชื่อคน
มานานยัง ถ้าบอกว่าเดี๋ยวจะลงแล้วจะโกรธกันไหม พรุ่งนี้เจอกันเจอกันครับ พี่ may I have สีแดง
ไปอย่า
อะไรนะ
ลืมเอาเสื้อกับรองเท้ามา
ได้ครับ ถ้าลืมอ่ะ
ว่าที่ลืมแล้ว ถ้าลืมก็ถอดเสื้อวิ่งด้วยกัน
อยากได้เสื้อไซส์ใหญ่ที่สุด
ได้ข่าวว่านั่น
เดี๋ยวไปขอ ไม่ XL มันอก 44 เอง มันมีไซส์ที่แบบอก 50อะอยากได้ไซส์นั้น เดี๋ยวไปขอพี่เบียร์
ดูหน้างาน
เดี๋ยวไปดูหน้างาน ไม่โกรธนี่มาไซส์อุ้ย รู้สึกผิดเลย ไม่เป็นไรครับ พรุ่งนี้ไปหรือเปล่า ปั๊บวิ่งไหวไหมลูกไม่น่ะสิ วันนี้ต้องนอนเก็บแรงพรุ่งนี้บินเช้าอีก โอ้ my god ไม่ได้นอน <laughs> สลบ วิ่ง1 2 3 1 2 3ถึงแล้วโรงพยาบาล <laughs> เฮ้ยน่าจะพรุ่งนี้ซันนี่เราฟังด้วยนะใช่ไหมพี่ซันนี่จะแบบครบรอบประมาณ5 รอบอะ
โห เดี๋ยวเรากึ่งเดินกึ่งวิ่งเดินดูพระอาทิตย์ตกกัน
ขออย่างเดียวฝนอย่าตก
จริง ถ้าฝนตกเดี๋ยวเราก็วิ่งกลางฝนแบบโรแมนติก
มีแบบ add on ด้วย ขอบพระใจ
Good night
พูดในนะพี่ครับพี่ซันนี่พูดในครับฝันดี
ครับ
เรามา เดินเป็นเพื่อนกันได้ คือถ้าใครที่มาสายเดินเนี่ย มีเพื่อนแน่นอนอย่างน้อยคือ1คนชื่อปลั๊ก Naphatลีฬหาทรอายุ 21 ปี เกิด 3 มีนาคม พุทธศักราช 2546 กำลังศึกษาอยู่ที่คณะศิลปกรรมศาสตร์เอกการแสดงและกำกับการแสดงมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเป็นนักแสดงภายใต้สังกัดมีไมวายนะครับ ก็จะมีเพื่อนที่เดินแน่นอน 100% พูดไปเลยปะ ที่ปักไป Do you notice me? Notice about what? But I can see your comment นะ วิ่งไหนเถอะวิ่งแหละ อาจจะวิ่งแค่แรกๆ วิ่งในใจก็เหนื่อยแล้ววิ่งมาราธอนไม่ไหวหรอ ใช่ไหม อันนี้ขนาด 3.5 นะ ถ้าเป็น 35 ล่ะเป็นยังไง จะเกิดอะไรขึ้น โอ้
ดีดอยู่นะเนี่ย ขนาดยังไม่ได้กินข้าว
อันนี้จะเป็นข้าวมื้อแรกนะครับ แล้วมื้อเดียวของวันนี้ เพราะวันนี้ เรามีหน้าที่เป็นเบ๊ <laughs> เป็นเบ๊ของเพื่อน คือหิ้วปีก จับชุดให้ นี่เดินไปเรียนก็เหนื่อยนะหมดกำลังใจ ผมเดินจาก MRT ไปมอก็เหนื่อยเหมือนกัน คือถ้าไลฟ์ที่แล้วใครที่เข้ามาดูอ่ะผมจะบอกว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้คือพัดลมอ่ะคือพูดจริงคือวันนี้แบบใช้จนหมดแล้วต้องชาร์จใหม่เพื่อที่ต้องใช้อ่ะเพราะโอ้ไม่ไหวอ่ะคือตัวเป็นข้าวเหนียวอ่ะคือทั้งแฉะทั้งเหนียวเลยอ่ะตัว Kiss in the air please
ใช่อยู่แล้วนะครับ
ทุกคนอีกแบบจะไปแล้วนะต่อไป let's talk about the new TikTok video with sexy dance. If it's sexy dance, I don't know how to dance. เราจะมีการศึกษาคือไหนมาจริงๆ เดี๋ยวเราก็จะผ่านไป
เหลือไปสู้ๆนะครับแค่ตอบ
อะไรนะ
เขาบอกว่าจะไปอ่านหนังสือแล้ว
อ๋อ ตั้งใจอ่านนะครับ แม่กัดเกิดด้วยดิ เอาอันที่เป็นกลมๆอ่ะ ที่ไม่ใช่ซองสีส้มอ่ะ
Reading from Spain.
ได้เดี๋ยวไปสั่งเอง I hope to see people doing situationship dance. I already video it, so just wait. I have a draft now. นี่ถ่ายไว้แล้ว รอดู situationship นะครับ แกะท่าเรียบร้อย
พรุ่งนี้มีอะไรมาสอนเต้นไหม
เนี่ยเดี๋ยวเต้นอันนี้ Long as my exam are not near. <laughs> Okay, but if your examination is come closer, you need to give attention with it now. <laughs> So you have a good grade, good score. เปิดยัง ยังไม่เปิด No อีกยังไม่สู้ซ่าเลย เปิดแล้วจริงเหรอ
So any restaurant
That's okay.
recommendation in
Thank you so much. Thank you.
everything in บรรทัดทองไปขับรถก่อนนะ
ไปขับ
ขับรถ
รถก่อนนะ
แล้วเจอกันใหม่
ฝันดีครับฝันดีงับฝันดีจ่าฝันดีนะ
You're so handsome. Thank you. I'm your big fan.
Work tomorrow. Okay. <clears throat> At work getting you to meeting you.
ฉันจะว่ายน้ำฟรีสไตล์800ที่หลีดาอ่อนชอน So good luck for your swimming, which you won the prize, the champ. I love their polka dot. It's a triangle. พรุ่งนี้ถ่ายพระอาทิตย์ตกมาฝากด้วยนะ ได้เดี๋ยวผมจะถ่ายตอนที่พี่ซันนี่สะดุดลมพระอาทิตย์ตก นี่เป็นไงมุกขำสิพิมพ์555มากันเลยเยอะๆเพราะว่าตะกี้เล่นมุก Favorite charm on my bracelet, right? Actually, I have got it, some of it on my birthday gift from you guys. It's all about the Disney. You have Mickey Mouse, Dumbo. Actually, the most one is Mickey Mouse. But actually, I want like collection that I like is Frozen because I love Frozen. ทุกคนจะไปแล้วนะ I need to go now. แล้วพี่ซันนี่จะไปยัง
ไปเราไปด้วยกันอยู่ เพราะพรุ่งนี้เรามีงานเช้านะครับ เราต้องบินตั้งแต่ตี 2รอเล่น
เหมือนจะไม่ได้นอนไปเลย
เราต้องแต่เช้าครับแล้วก็
ไปแล้วไปแล้วฝันดีจ้า ฝันดีครับ
นะครับ
บายบายเมื่อกี้เรา speaking English.
ครับ ตอนนี้ I'll teach you Filipino words. What does it mean? I wanna know.
จริงๆ
I say anything.
So you pin it. So you type it in like in person. <laughs>
Have a good time tomorrow, both of you. You coming, right?
ตีสองมายังเอ่ยใช่ไหมเหมือนจะยังสว่างคาตาอยู่เลยอะบายบายครับบายบาย If you go tomorrow, so see you there. ใครที่ไปนะครับเจอกันพรุ่งนี้ เราไปวิ่งดูพระอาทิตย์ตกด้วยกัน เราไปวิ่งให้ชนะพี่ซันนี่กันตอนนี้ tag team กับทุกคน แข่งกับพี่ซันนี่คนเดียว
ทาน
รอเล่น ไปแล้วนะ
ครับผมแล้วเจอกันนะครับพรุ่งนี้ที่หาดสมิหลานะครับ บ๊ายบายแล้วเจอกัน
บ๊ายบายครับทุกคน
วันนี้ครับ
See you next live.